สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข หนึ่ง สอง สาม สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน นะครับ ใต้ร่มพระบารมีนะเนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ประชาชนคนไทยทุกคนลำบากมาก ไหนจะเรื่องวัคซีนที่มีไม่เพียงพอ นะแถมยังบางคนถ้าต้องการได้เนี่ยจะต้องเสียเงินซื้อวัคซีนอีก นะครับ รัฐบาลก็ควรที่จะสนับสนุนพืชสมุนไพรไทยฟ้าทลายโจรอย่างจริงจังสักที ประชาชนคนไทยทุกคนลำบากมาก ไม่มีรายได้ นะรู้สึกว่าการรักษาพยาบาลหรือในเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ต่างๆเนี่ย ก็ทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีค่าใช้จ่ายไปเสียหมด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอาจารย์ก็ขอคิดถึงพ่อหลวง ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา ขอคิดถึงพ่อหลวงรอเก้าสักเจ็ดวัน หรือสักเก้าวัน หรือจนกว่าประชาชนคนไทยทุกคน จะได้วัคซีนโควิด สิบเก้า ฉีดที่มีคุณภาพฟรีทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะตอนนี้ก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคน ระลึกนึกถึงพ่อหลวง ในหลวงรัชกาลที่สิบและในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ที่ทรงคุณค่า นะเพื่อเป็นพลังในการสู้ภัยโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ก็ขอให้นึกถึงพ่อหลวงเข้าไว้ ประชาชนคนไทยทุกคน จะได้มีวัคซีนโควิด สิบเก้า ฉีดที่มีคุณภาพฟรีกันทุกๆคนเลยนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นดูดวงชะตารายวันประจำในวันนี้ นะ วันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน แปด ปีฉลูวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะครับ นะเพราะเป็นดิถีพิฆาต ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะก็ถือว่า เป็นวันแรงนะครับในดวงชะตา โอเคเพราะฉะนั้นมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน นะสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น สิบเอ็ด ค่ำความฝันในขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเนี่ยนะครับในดวงชะตาเนี่ยความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนายแต่ต้องรอไปอีกหลายวัน นะในภายหลัง นะครับมาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน จันทร์ท่านรักมากจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมสระหัวใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภ นะครับตัดผมใหม่ในวันจันทร์ก็มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์มีลาภทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดีในดวงชะตา นะครับ เพราะฉะนั้นนะอย่าลืมนะครับก็ดูแลตัวเองเสริมดวงชะตาสุขภาพ สมุนไพรไทยต่างๆนะที่สามารถที่จะรักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้โดยโดยธรรมชาติ นะครับก็จะมี ฟ้าทลายโจรนะกินแค่ห้าวันเท่านั้น นะครับ ขิงขิงกินได้ นะคุณจะกินต่อจากฟ้าทลายโจรเลยก็ได้ กระชายนะครับกระชายขาวนะเออกระชายดำอาจารย์ก็มีให้คุณเปรียบเทียบไว้แล้วนะครับกระชายดำก็สามารถทานได้นะเออก็ แก้หวัดรักษาในเรื่องของหวัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณกินสมุนไพรพวกนี้ นะยังไงคุณเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีอยู่แล้ว ลดอาการป่วยของโรคนะครับการฉีดวัคซีนก็ถือว่าลดอาการป่วยของโรคนะแต่ก็ไม่ได้ป้องกันการติดติดเชื้อเข้าเซลล์นะครับนะก็เหมือนกันเนี่ยสมุนไพรฟ้าทลายโจรขิงนะกระชายนะครับก็ไม่ได้ป้องกันการติดนะแต่สามารถที่จะลดอาการป่วยของโรคได้เพราะฉะนั้นควรมีติดบ้านเข้าไว้ดีที่สุด นะครับเพื่อความปลอดภัยนะหรือถ้าก่อนคุณจะกินอะไรก็แล้วแต่ก็ให้ปรึกษานะแพทย์แผนไทยก่อน นะครับเออเพื่อความปลอดภัยในดวงชะตาของท่านในชีวิตของท่าน นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าใครได้คิวฉีดวัคซีนอะไรก็ไปฉีดนะ เออดีกว่าไม่มีฉีดนะครับแล้วเสร็จแล้วคุณสำคัญเลย ห้ามเครียด ความเครียดเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง นะครับเชื้อโรคชอบ นะแต่ถ้าคุณมีความสุขแฮปปี้หลั่นล้าไปวันๆเนี่ย นะเชื้อโรคไม่ชอบ นะครับเขาก็จะไปหาคนอื่นซึ่งเครียดมาก เออประมาณนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นมาถึงเสี่ยง เซียมซีประจำวันกันก่อนเลยนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะเซียมซี เขย่า ประจำในวันนี้ เป็น ได้ใบที่แปดสิบหกนะครับช่วยชะช่วยชะตาของท่านในช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ดีปลอดภัยเป็นมงคลเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับหากคุณมีการร่วมลงทุน นะร่วมงานกับผู้อื่นก็ถือว่าจะประสบผลความสำเร็จ นะครับหากท่านปฏิบัติงานตามความเห็นของผู้บังคับบัญชาก็จะส่งผลในทิศทางที่ดี ในเรื่องของสิ่งที่คาดหวังหรือปรารถนาในช่วงนี้จะประสบผลความสำเร็จสมหวังมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนส่งเสริมนะครับในดวงชะตาของท่าน ในเรื่องของความรักความรักของท่านเนี่ยก็ถือว่าราบรื่นมีความสุข นะสมหวัง ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน นะครับเวลาเปิดม่านมาก็มองตากันก็ก่อวอร์ดนะกระดิกกระดีกระดิกกระดานะครับ ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จ นะแต่ท่านไม่ควรที่จะละโมบโลภมากจนเกินไป นะครับคิดกำไรแต่พอควรก็พอแล้วพอดี นะครับความพอเพียงอ่ะนะ ในเรื่องของการงานถ้าท่านหางานทำอยู่นะครับจะมีคนช่วยคุณเนี่ยได้งานหรือตำแหน่งที่ดี นะครับในเรื่องของคะแนนสอบ นะก็ถือว่าดีด้วยเช่นกัน นะครับในดวงชะตาของคุณคะแนนสอบก็ดีนะ โอเค นะครับ อันนี้มาพูดถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะครับว่า ดวงชะตาประจำในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสีที่ควรเว้นให้เว้นสีแดงเพราะสีแดงเป็นกาลากินีสัญจร นะครับหรือถ้าเกณฑ์อายุโหรของคุณตกที่ภูมิ พระจันทร์ ทำให้ดาวอาทิตย์คุณเป็นกาลี นะในดวงชะตาเนี่ยหนึ่งปีเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก ดาวใดซึ่งเป็นกาลี ให้รู้ไว้เลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับหรือเขาเรียกว่า วิบัติวิบัติชิบหาย ถ้าในเรื่องเงินก็ <laughs> เป็นไปตามนั้น ถ้าในเรื่องเพื่อนก็เป็นไปตามนั้น เสียในเรื่องนั้นเพื่อนทำให้เสียเพื่อนไม่ดี นะครับไปไปอยู่ที่ไหนคุณต้องระมัดระวังในช่วงของเดือนนั้นนะครับแต่ถ้าเมื่อ ดาวจรไปนะคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับนะตามเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูนะครับเฉพาะดวงชะตาของของคุณเนี่ยถึงจะละเอียดว่าเป็นอย่างไร นะครับหลายคนซึ่งมาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยละหลายคนก็พูดว่าแม่น นะบางคนก็แม่นซะขนลุกแต่ก่อนไม่เคยเชื่อเลยในเรื่องของดวงชะตา นะครับก็มาเชื่อ นะโทรมาดูดวงชะตาอาจารย์ก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับตามหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ นะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ หาโอกาสถ้าใครยังไม่เคยดูดวงชะตาอาจารย์ให้มาดูสักครั้งหนึ่ง อาจารย์ก็จะดูให้โดยพื้นฐานยาวนานไปเลย นะครับในดวงชะตามันก็จะประกอบด้วยสามอย่างหนึ่งพื้นฐานดวงชะตาก็เหมือนกับพื้นดินที่คุณยืนอยู่ นะครับพื้นดินที่ยืนยืนอยู่ สอง ลำต้น ก็เปรียบเสมือนอายุ สาม กิ่งก้านใบก็เปรียบเสมือนดาวจรที่เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาโคจรย้ายนะครับเออเพราะฉะนั้นก็มาดูกับอาจารย์แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง นะครับแต่บางคนเนี่ยนะ เออมาดูเนี่ยนะต้องการที่ให้ได้ตามนู้นตามนี้ตามนั้น นะต้องได้เงินต้องได้เอออยากได้คุณก็ไปเอาสินะ ตามดวงเนี่ยมันต้องได้เนี่ยอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าอีกสองเดือนข้างหน้า นะสามเดือนปีหน้ามันต้องได้ถึงจะดี นะครับแต่คุณต้องการแบบว่าต้องให้หมอดูทายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ต้องได้เออคุณก็ไปเอาสิครับแค่นั้นเองจะไปยากอะไรใช่ไหมอาจารย์ทายตรงๆตามดวงชะตา นะครับเป็นคนที่พูดตรงอะนะ เออแหม <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นอาทิตย์ไม่ดีนะครับคนเกิดในวันอาทิตย์คุณก็ต้องระมัดระวังนะเพราะเป็นดวงรายวัน นะครับสีที่ดีก็จะมีสีเหลืองสีขาวสีส้มสีฟ้าเป็นต้นม่วงนะ ทิศที่ดีก็จะมีตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดในวันอาทิตย์ไม่ค่อยดีต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับคนดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ถือว่าคุณจะมีโชคลาภเข้ามา ถึงแม้อาจจะมาช้าก็ดีกว่าไม่มามาแล้วโชคลาภนั้นอยู่กับคุณยาวนานไม่เหมือนกับดาวอาทิตย์ คุณจำไว้เลย นะครับบางทีบอกโอ้ยเมื่อไหร่จะมาสักทีนะรอแล้วรอเล่า นะคุณไม่ต้องห่วงพอมาแล้วอยู่นานกินได้ยาวนานหลายปีเลยในดวงชะตาวันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภคนเกิดในวันเสาร์ชาวราศี มังกร นะในดวงชะตาคุณ แล้วก็ ไม่ดีบอกไปแล้วมาเริ่มต้น วันจันทร์นะครับของคุณก็จะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับในเรื่องของการพูดคุยต่างๆก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารต้องระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพหรือโรคพยาธิต่างๆนะในดวงชะตาเกี่ยวข้องกับการผ่าตัด นะกล้ามเนื้อภูมิแพ้ นะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะอุบัติเหตุต่างๆนะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะครับนะในเรื่องของการใช้อำนาจต่างๆถ้าอยู่ใน ภพภูมิที่ดีเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก นะถ้าอยู่ในภพที่เสียคุณอาจจะโดนร้องเรียนได้ถูกตอกกลับ นะต้องระมัดระวังในการใช้อำนาจในสิ่งที่ถูกต้องด้วยเช่นกัน นะครับในดวงชะตา ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีถือว่าสติปัญญาความรู้ความสามารถคุณจะมี วิชาการความรู้มันสมองคุณคือทรัพย์ ความรู้ของคุณก็คือทรัพย์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ไหนคุณมีโอกาสได้เงิน ก็อยู่ที่ราศีกุมเพราะฉะนั้นเงินก็มีโอกาสเข้าในวันนี้นะครับทำให้ดีที่สุดต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนในดวงชะตาคุณจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบากบั่นได้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับในดวงชะตาคุณต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ถือว่าคุณจะรับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะมีโอกาสได้พบมิตรที่ดีคุณเดินทางไปแห่งหนตำบลไหน ก็มีคนช่วยเหลือคุณนะครับในดวงชะตาเป็นมิตรนะ โอเคเพราะฉะนั้นในปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ นะครับจากอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะ ดาวพระราหูก็ยังเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอก นะว่าดาวราหูจะดีวันไหนอาจารย์ก็ได้บอกไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณทำอะไรก็ต้องรอบคอบอดทนและระมัดระวัง นะครับโควิด อยู่กับเราอีกไม่นานเออเพราะฉะนั้นถือว่าบอกกันเลย นะครับ พืชสมุนไพรนะตลาดพืชสมุนไพร นะครับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ฟ้าทลายโจรขิงกระชายทั้งดำและขาวอะไรก็แล้วแต่พืชสมุนไพรจะคึกคักมากในช่วงระยะเวลานี้ไปเรื่อยๆหลังวันที่ยี่สิบพฤศ ยี่สิบสิงหาคมนะครับก็ดีหลังจากแปด พฤศจิกายนก็ดีเพราะฉะนั้นตลาดพืชสมุนไพรต่างๆนะครับจะคึกคักมากเป็นพิเศษ เพราะคนจะหันมาดูแลตัวเองนะครับซึ่ง มีคุณภาพและราคาถูก เออเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีที่มีทางอะไรก็แล้วแต่คุณปลูกไปเลย ฟ้าทลายโจรหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะช่วงนี้ก็ขาดตลาด นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยห้าสิบวันคุณก็เก็บเกี่ยวส่ง ให้เขาผลิตนะรู้รู้ไหมตอนนี้กิโลเท่าไหร่ <laughs> เป็นพัน เออแหมแล้วคุณจะรออะไร นะครับมันไม่พออยู่เออมันทันอยู่แล้วโควิดมันก็ยังไม่ไปไหน นะอาจส่วนนี้ก็จะเป็นยาที่สามารถรักษาได้ นะครับประชาชนคนไทยสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้เป็นสำคัญ นะในดวงชะตา นะครับแล้วก็สร้างรายได้กับคุณด้วยนะเพราะฉะนั้นในใครมีที่มีทางปลูกเลย เออเดี๋ยวอาจารย์จะปลูกเนี่ย นะเออกระถางต้นไม้เนี่ยนะสิบกว่าถางก็ปลูกส่งร้านขาย <laughs> โอ้ย มานี้มาถึงดาวพระจันทร์ก็ย้ายราศีนะครับดาวจันทร์ย้ายราศีเนี่ยช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีในดวงชะตาตำแหน่งก็เป็นนิจเป็นจันทร์รู นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดั่งคำพยากรณ์ที่ว่านิจจันทร์มีโรคลิบทรัพย์ชิบหายมีเมียร้ายกาลีอปีชั่วแหม ไม่ด่าใครนะ <laughs> เฉพาะ <laughs> ตามคำพยากรณ์ นะครับเออนะเพราะฉะนั้นอัปปีชั่วนะก็เรียกว่าเป็นผู้หญิงชั้นต่ำนะเออนางแพทย์สยาผู้หญิงไม่ดีนะครับเออเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตา นะครับโอเคเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วชาวราศีเมษอิทธิพลนะครับดาวเสาร์เนี่ย การงานคุณดีในวันนี้เพราะเป็นดวงรายวัน เสาร์เกี่ยวข้องกับการเกษตร นะครับพืชสวนไร่นาต่างๆอุตสาหกรรมด้วย นะอุตสาหกรรมด้วยนะครับเหมืองแร่อะไรประมาณนี้ นะเพราะฉะนั้นในวันนี้ถือว่าดีจะมีโชคลาภเข้ามา ในเรื่องของการเพาะปลูกคุณปลูกไปเลย รัฐบาลควรสนับสนุนประชาชนปลูก และรัฐบาลก็รับซื้อจากประชาชนไปก็ถือว่าเป็นรายได้ให้กับประชาชนด้วยเช่นกันมันต้องใช้เยอะมันไม่พอหรอก นะปลูกให้ทั้งประเทศเนี่ยปลูกเลยแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะครับแหมอันนี้มันมีข่าวข่าวลือมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชื่ออะไรมากมายนะ มีคน มีคนบอกว่ามีเนี่ยที่ฟ้าทลายโจรขาดตลาดเนี่ย นะมีคนหัวหมอเก็บเก็บไปเก็บแล้วส่งออกไปต่างประเทศในราคาสูงอันนี้ไม่รู้จริงป่ะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลหรือข้าราชการก็ลองไปตรวจสอบกันเองกันว่าจริงไม่จริง นะอันนี้เขาบอกมานะจ๊ะก็มาบอกต่อนะอย่าเพิ่งเชื่อนะเออ โอเคนะครับอันนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะ ดาวศุกร์ก็อยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นการเงินในวันนี้ก็ถือว่าดีคุณเจรจาติดต่อสื่อสารเรื่องเงินเรื่องทองก็ประสบผลความสำเร็จคุยกันรู้เรื่อง นะครับเพราะดาวการเงินเป็นมนตรีคุณคุยยังไงก็ดีอยู่แล้วเออว่าไงว่ามาอ๋อเมื่อไหร่ นะสองเดือนสามเดือนโอเคโอเคเดี๋ยวคุยกันรู้เรื่องประมาณนี้ นะคุยเรื่องอะไรวะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภชาวราศีพฤษภเนี่ยในดวงตาในเรื่องของการงานของคุณวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานจะต้องใช้ความสามารถเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของการเงินการทองของคุณเนี่ยวันนี้ดาวการเงินคุณเป็นอำนาจ วาสนามีโอกาสมีเงิน บางทีคุณหยิบเงินออกมาจากกระเป๋าคุณเนี่ยเป็นฟ่อนๆเลย นะเงินเป็นอำนาจบางทีคุณใช้เงินฟาดหัวคนด้วยเออต้องเป็นงั้นไป นะครับในดวงชะตาเนี่ยในเรื่องของ การงานบอกไปแล้วเงินบอกไปแล้วนะครับความรักของคุณก็ถือว่าระวังคนรักคู่ครองเจ็บป่วยไม่สบายนิดนึง นะในดวงชะตาต่อมาชาว ชาว ไม่ใช่ชาวรีเลนะเออมันมันชักกี้ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยวันนี้นะครับเดชกุมรักคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางทีอำนาจบางทีงานมาเงี้ยเอ้ย งานมาเว้ย <laughs> มั่นคง ดาวผู้ใหญ่ไม่มีปัญหา นะครับ ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยกระดุมพระเป็นอะไรคุณเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เงินมันร้อนมือเพราะฉะนั้นคนที่ดาวการเงินเสียคุณจะต้องเก็บเป็นทรัพย์สินไว้ที่สุด เพราะมันขายยาก นะเออถ้าเป็นเงินสดหมด คุณมีร้อยล้านก็หมดร้อยล้านอ่ะ นะในดวงชะตาคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ในภพปุตตะเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ร่างกายดูดีและทันสมัยในดวงชะตานะครับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดาวจันทร์โคจรเล็งดาว พระราหูเนี่ย นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตาอาจจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อ หรือพูดคุยในเรื่องของหนี้สินหรือการรีไฟแนนซ์อะไรต่างๆนะครับในดวงชะตา ในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวการเงินก็กุมรักอยู่วันนี้ไม่ค่อยดีเลยนะ เนี่ยดวงคุณเนี่ยกาลีกุมรักเนี่ย เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องโรยความไม่ประมาท นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของการเงิน ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศ มักพบกับความเสียหายแต่ถ้าคุณดูดวงชะตาคลิปของอาจารย์คุณรู้แล้วคุณก็จะไม่ประเจิดประเจ้อจะไม่ไปทำอะไรซึ่งเป็นปัญหาจะไม่ทำอะไรซึ่งเป็นความประมาทต้องระมัดระวังรอบคอบโดยที่สุด นะครับทำตัวลับๆเหมือนนินจา นะดีที่สุดดวงคุณเนี่ยดาวกาลีอยู่ในภพที่เสียเพราะฉะนั้นดับกาลีไปในตัว แต่คุณก็ต้องไม่ประมาทในดวงชะตาของคุณจำไว้เลยนะครับในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ก็ถือว่าดีนะในเรื่องของความรักคนรักคู่ครองเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงาน นะครับต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวลัคนาราศีกันเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ดาวประจำตัวอยู่ในภพ กัมมะ นะเพราะฉะนั้นดวงคุณในเรื่องของงานวันนี้ ก็ถือว่าดี นะการพูดคุยในเรื่องของงานจะมีคนพูดถึงคุณ นะว่าคุณโอ้ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะมีภาษีดีอะไรงานงานดี นะส่วนในเรื่องของการเงิน ก็ได้รับการสนับสนุนช่วยกันด้วยกัน นะครับเออส่วนในเรื่องของ สุขภาพก็ลมขึ้นนะเออเมื่อกี้ลมขึ้น <laughs> ต่อมา ชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลเนี่ยดวงคุณดาวกัมมะไปอยู่ในภพกระดุมพระหมายถึงได้เงินจากงานแต่มันเป็นนิดเพียงก็เล็กๆน้อยๆแล้วก็ยอมกันไปนะเพียงอะไรมาเนี่ย ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะครับวันนี้การเงินก็จะมีรายได้เข้ามาด้วยเช่นกันในดวงชะตา นะส่วนในเรื่องของความรักก็ไม่ได้มีปัญหานะครับต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกชาวราศีพิจิกในเรื่องของงานเนี่ยกรรมะสู่พางานคุณ วันนี้ต้องระวังเพราะงานไม่ค่อยดีระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีนิดนึงไฟดูดไฟช็อตน้ำมันลวกนะครับจำไว้ถ้าคุณติดต่อดีลงานกับต่างประเทศสำเร็จแน่นอน ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยในดวงชะตาของคุณ นะส่วนในเรื่องของการเงินการทองของคุณในวันนี้ดีมาก เรื่องเงินเรื่องทองคุณ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูดวงชะตาของคุณเนี่ยนะดาวประจำตัวก็อยู่ในภพสัจจะ วันนี้คุณก็มีความมั่นคงดีดาวการเงินก็ถือว่าคุณจะได้เงินเก่าๆเข้ามานะในดวงชะตาของคุณส่วนในเรื่องของความรักในวันนี้ก็ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรงานก็ดีด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรมังกรคุณมีโชคลาภเข้ามาอยู่แล้วแต่ให้ระวังความขัดแย้งคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักการทะเลาะเบาะแว้งนู่นนี่นั่นถ้าคนโสดก็ปวดหัวมีอะไรก็ไม่รู้เข้ามาให้คุณทำประกันไว้นิดนึง นะประกันครบวงจร นะอย่างนี้มีประกันโควิดแหม <laughs> เออไม่มีใครเขาอยากป่วยหรอกนะ ต่อมานะครับชาวลัคนาราศี กุมชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยดวงคุณเนี่ยตนุเศษกุมรักโอ้ยวันนี้คุณมีเงินเข้า นะดีแล้วมึงทายอะไรมากมายเงินเข้านะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนราศีมีนคุณมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ นะครับในเรื่องของ อ่าการงานของคุณทำอะไรก็ต้องไม่ประมาทนิดนึงนะค่อยเป็นค่อยไปรอบคอบเอาไว้นะครับเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้จำไว้เลยในดวงชะตาของคุณ นะครับคุณจะมีปัญหากับบริวารนะ ในวันนี้ โอเคนะครับนี่ครบแล้วทั้งสิบสองราศีเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ชุบ ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สอง ชุบใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวินะครับเริ่มเจ๊กโงซาสี่โงฉิบปล่อยก็จับสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้คว้า สิบเหรียญโอ้โหเงินเต็มเลย <laughs> เงินเยอะขนาดนี้มองทาอะไรมากนะคุณดีหมดอ่ะเออเงินเข้าเยอะแยะความรักก็ดีเงินก็ดี นะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ฟ้าจัดเมนนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะในด้านของการงานก็จะอาจจะมีเกณฑ์การแก้ไขปัญหาในงานบางอย่างซึ่งทำมานานแล้วหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ นะครับบางคนก็อาจที่จะอยากที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานหรือออกจากงานแต่คุณก็จะได้งานทำในระยะเวลาที่ไม่นานนัก การเงินนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีความรักคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหัน นะในดวงชะตาบางทีคุณเดินไปตามตามตลาดนัดเนี้ยสะดุดหกล้มชนกันเนี้ยเออมันน้ำเน่ามากเลยนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟ้า The High Priestess นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานที่เหมาะสมเกี่ยวข้องกับศิลปินทุกรูปแบบ โฆษณางานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคุณจะต้องรอคอยนิดนึงถึงจะได้ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับในเรื่องของความรักถือว่าคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแต่ให้ระมัดระวังการเป็นเมียน้อยนิดนึง นะครับถ้าเป็นผู้ชายอาจจะเป็นผัวน้อยก็ได้ <laughs> โอเค นะก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วมีความสุขนะครับถ้าใครสนใจดูดวงชะตาอาจารย์นะหรือจะมาบูชาดวงนะโมพุทธายะเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ